สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยนุ้ยดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยครับ แล้วก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้ก็ทีมงานเรานะครับ ก็ลงงานกันแต่เช้าครับ นำโดยดัมซิ่งดินด่วน น้องมะนาวนะครับ แล้วก็ทีมงานสายรองพิบูลจากอุบลนะครับ หลายคันเลยทีเดียวครับผม อ่าประเดิมเที่ยวแรกครับ น้องมะนาว ฮีโน่ เอช โอ เจ็ด ดีครับ เอามาดูบอยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูน้องมะนาวครับ ขึ้นบ่อเที่ยวแรกครับ ไหวหรือเปล่าลูกพี่ แรงๆอยู่แล้วคันนี้ โอ้ เที่ยวแรกครับ ลั่นทุ่งเลยครับ โอ้ เส้นทางดี เอาคันที่สองครับ เจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์นะครับซุปเปอร์เอ็กซ์ ฮีโน่ เอช โอ เจ็ด ดี เหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรง โอ้เดี๋ยวมาดูเจ้าออนิวครับ ออนิวคันใหม่ <laughs> มาแล้ว ทีมงานเรา จวดจ้าดกันแต่เช้าครับผมก็ บรรทุก ไม่ต่ำกว่าห้าคิวครับนะ บรรทุกนี่แบกห้าคิวนะครับ ฮีโน่ เอช โอ เจ็ด ดี ครับ เออ สบายครับสบาย เออ แรงมากเลยคันนี้ อ้าว
สวัสดีเสี่ยนุ้ยครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีมงคลศักดิ์ เดี๋ยวให้น้องลองคันใหม่ดูหน่อยดิ
เดี๋ยวไปชมคันใหม่เสี่ยนุ้ยนะครับ เจ้าเวก้า มาดูว่าความแรงเนี่ย
<laughs> จะแรงหรือเปล่า ออนิวออนิวครับน้องออนิว เดี๋ยวมาดูครับ <laughs> เอ่อเมื่อวานนี่ไม่ได้มาวิ่งครับเพราะว่า ไปตรวจสภาพที่ขนส่งครับ ถอดนาซาถอดไฟออก <laughs> ออกหลายดวงเลยครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูครับว่า เจ้าออนิวของเราเนี่ยจะลั่นหรือเปล่าครับ ต้องลั่นลั่นนะครับ ตัวนี้ก็ร้อยเก้าห้าครับผม บรรจุเต็มประมาณห้าคิวครับได้เลยครับ เอาเร็ว เอา เอ้ย ฮะ อะไรอะไรวะ เออ
ดันเนาะ
เร่งน้อยเร่งน้อย ต้องเหยียบหน่อย
โอ้ ตอนนี้มัน ราคาเมียนเนี่ยสำคัญ
อ่ะเดี๋ยวเราจะ ไปที่ เส้นทางก็ประมาณนี้เลยครับ โอ้ ท่อลั่นเลยครับ